สวัสดีค่ะ มื้อนี้กินข้าวผัดไส้กรอกอเมริกันค่ะ ไส้กรอกนี่ทอดแล้วเนาะค่ะ ไก่นี่ก็ทอดแล้วเนาะค่ะ ไปเบิ่งวิธีผัดกันเลยเนาะค่ะ ผัดข้าวผัดอเมริกันกินกับไส้กรอกไก่ทอดค่ะ อาหารจืดก็สิเอาพริกขี้หนูนี่ค่ะ ตัดใส่ ปิดเครื่องแล้วเสียงมันดังมาก ข้าวผัดอเมริกันกินกับไส้กรอกไก่ทอดค่ะ วันนี้ เสียงเขาแห่อะไร บ่ใส่ไส้กรอกไปพร้อมค่ะ ผัดใส่ซอส ใส่หอมใหญ่ ใส่ซอสมะเขือเทศ ใส่แครอท ไส้กรอกทอดไปแล้ว แล้วก็ไก่ทอด เสียงรถมอไซค์ดังแปลกๆ จอดอยู่ข้างนอกอะ สงสัยมันสิเจ๊งละมั้งเสียงดังแปลกๆมอไซค์ ข้าวผัดอเมริกัน ข้าวผัดอเมริกันสูตรใครสูตรมันค่ะ ครัวติดกับถนนเด้อค่ะ เสียงดังก็ขอโทษขออภัย ทั้งเสียงมอไซค์ทั้งเสียงรถทั้งเสียงนกกาเหว่าทั้งนกกระจอก <laughs> นี่แหละค่ะ ในกรุงเทพมีครบทุกอย่าง ผัดใส่ซอสค่ะ ข้าวผัดอเมริกันกินกับไส้กรอกไก่ทอดค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จผัดก็สิได้ประมาณนี้นะคะ ข้าวผัดอเมริกัน สูตรใครสูตรมันค่ะ แล้วแต่คนชอบว่าจะจะจะผัดแบบไหนใส่อะไรมั่งก็แล้วแต่คนชอบ นี่แหละค่ะข้าวผัดกินกับไส้กรอก ไส้กรอกทอดแล้วแล้วก็มีไก่ทอดค่ะ เป็นข้าวผัดอเมริกัน จบคลิปแค่นี้ละค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะมาติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ คนทุ่งกุลา ฝากช่องไว้คือเก่าเนาะค่ะ ถ้าอยากกินก็เอาไปเฮ็ดกินเนาะค่ะข้าวผัดอเมริกันค่ะ กินกับไส้กรอกนี่แหละค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ